สวัสดีครับผมอาจารย์สุนทร พินน้อยสอนอยู่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครคลองเตย วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตัดผมทรงนักเรียน ให้กับผู้สนใจที่จะเข้าเรียน หรือนิสิตนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปที่สนใจ จะเรียนการตัดผมชายเบื้องต้นนะครับ วิธีการตัดผมทรงนักเรียน เราต้องทราบก่อนว่าทรงนักเรียนรูปทรงเป็นแบบไหนเช่นสั้นเกรียน เราจะต้องตัดความขาวถึงจุดที่อะไร แล้วก็ตัดนวลเกินด้านบนสั้นขนาดไหน เมื่อผู้เรียนรู้แล้วเราก็ลงมือสามารถจะตัด ทำการตัดได้เลย วิธีการตัดเราจะขึ้นด้านข้างซ้ายข้างขวาก็ได้ด้านหลังก็ได้แล้วแต่ความถนัดของช่างนะครับถ้าว่าเราขึ้นด้านข้างซ้ายขวานี่จะช่างใหม่เนี่ยตัดแล้วอาจจะเสียได้เราควรจะขึ้นด้านหลังหูเพราะตัดแล้วจะไม่เสีย เริ่มเลยครับเราจะทำการตัดผมด้านหลัง ใบหูทางด้านขวาก่อน โดยใช้แบตเตอรี่แนบชิด ติดจาก หนังศีรษะด้านหลังใบหูแล้วก็เดินหน้าแบตเตอรี่ขึ้นไปนะครับ ค่อยๆเดินขึ้นไป ถึงจุดที่เราต้องการก็คือประมาณขวัญให้เราเผินหน้าแบตเตอรี่ขึ้น แล้วให้เราไถซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เผินหน้าแบตเตอรี่ขึ้น การเผินนี่เราจะได้ผมรอยต่อที่ออกมาขาวนวลกลืนพอดีเลยนะครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าเราเผินออกมาแล้วไม่สวยส่วนมากนักศึกษาจะเผินในลักษณะนี้ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผิด ผมก็จะเป็นขอบ ผมจะเป็นขอบพอเผินออกมาเลยต้องค่อยๆเผิน และเดินหน้าขึ้นค่อยๆขึ้น ผมถึงจะไม่เป็นขอบแล้วก็เผินซ้ำ เมื่อได้ด้านหลังหูทางด้านขวาแล้วให้เราไถซ้ำ เก็บให้เกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ไปตัด เหนือใบหูวิธีตัดครั้งต่อไปถ้าปิดใบหูให้ใช้นิ้วมือเรานะครับนิ้ว ทับใบหูแล้วก็ตัดเวลาตัดไม่ต้องตัดเต็มหน้านะครับตัดครึ่งหนึ่ง คือของเก่าครึ่งของใหม่ครึ่งหนึ่ง แล้วค่อยเผิน นะครับ ให้รอยต่อนะรับกัน และเอียงเฉียงมาตรงขมับหรือปลายคิ้วนะครับ พอเราจะตัดมาทางด้านหน้านะครับให้เฉียงมาที่หางคิ้วหรือขมับนะครับเพราะเราตัดแนวตรงจะเป็นคล้ายๆกะลาครอบเราต้องเฉียงลงหน่อย แล้วเวลาตัดให้เราพับใบหู นะครับแบตเตอรี่จะได้ไม่ไปกินหู แล้วค่อยเผิน ทิ้งผมไปด้านหลัง ทิ้งผมไปด้านหลังนะครับ ค่อยๆเผินแล้วทิ้งผมไปด้านหลังแต่เราทิ้งไปด้านหน้าก็จะไปตกใส่หน้าลูกค้า ไปด้านหลัง ไปด้านหลังนะครับ เราก็จะได้ด้านข้าง ตามแบบที่เราต้องการนะครับเก็บให้เกลี้ยงเลย แล้วก็มาเริ่มด้านหลัง ด้านหลังให้เราตัดถึงพอดีขวัญ ถ้าเกิดขวัญสูงก็ให้ต่ำกว่าขวัญขวัญต่ำก็ให้สูงกว่าขวัญแต่พอดีก็เลยขวัญไม่สูงไม่ต่ำก็ตัดพอดีนะครับ ค่อยๆเผิน ของเก่าครึ่งของใหม่ครึ่งหนึ่ง เห็นตัดให้เท่าแนวเดิมก็คือพอดีขวัญแล้วค่อยเผิน นะ แต่เราเผินไม่เท่ากันก็ตัดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เผินให้ใกล้เคียงกันนะครับ เราเผินเนี่ยค่อยๆเผินโดยใช้พื้นของแบตเตอรี่เผินนะครับ ค่อยๆเผินไป เราถ่ายเราไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าเรารีบแบตเตอรี่จะไปถอนผมลูกค้า ค่อยเผินขึ้นไป ต่อไปเป็นการตัดด้านข้างซ้ายหรือด้านตรงข้ามที่ยังไม่ได้ตัดแต่ง ก็ให้ทำวิธีเดียวกัน เดินเผินแล้วก็ตัดให้ต่ำ เอียงลงมาครับเอียงมาที่ขมับหรือหางคิ้วนะครับ เพราะว่าตัดเท่ากันนี้จะทำให้ ผมนั้นมองเหมือนทรงกะลาครอบ ค่อยๆเผิน ค่อยๆเผิน เมื่อเราตัดด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการปัดผมและเช็คดู ว่าที่เราไถไปเนี่ย ผมออกหมดไหมเกลี้ยงไหม การตัดด้านข้างรอบศีรษะเนี่ยเขาเรียกว่าขั้นตอนที่หนึ่งในการตัดผมทรงนักเรียน อันนี้เป็นการตัดขั้นตอนที่หนึ่งนะครับคือการตัดผมขาวนวลรอบศีรษะนะครับ ขาวมาให้นวลรอบศีรษะ แล้วเราสังเกตดูเมื่อเราตัดขาวนวลรอบศีรษะแล้ว ผมที่เราตัดเนี่ยเวลาเราเผิน ใช้ปัตเตอร์เลียนเผินมาจะต้องไม่มีขอบ นะขอบรอบศีรษะนะเวลาที่มีขอบเราควรจะใช้หวีเล็กในรองหรือใช้ปัตเตอร์เลียนเนี่ยเผิน ค่อยๆใช้ส่วนพื้นของฟันเนี่ยเผินขึ้นมาจะไม่มีขอบนะครับ ก็ตอนสาธิตตอนต้นชั่วโมงไปแล้วเราจะเห็นวิธีการตัดทำให้เป็นขอบเนี่ยเพราะเราเผินไม่ถูกต้อง เมื่อว่าเป็นขอบเราก็ใช้หวีรองอันนี้เมื่อเราได้ขั้นตอนที่หนึ่งได้ผมลักษณะขาวนวล ตามด้านข้างรอบศีรษะแล้วต่อไปเราจะไปตัดผมในขั้นตอนที่สองคือตัดผมด้านบนให้สั้น ประมาณครึ่งเซน โดยที่การตัดผมด้านบน ให้เราหวีผมจากด้านข้างขึ้นไปหาผมด้านบนนะครับแล้วก็กะไว้ประมาณครึ่งเซนโดยการใช้นิ้วแตะที่ศีรษะนะครับ สังเกตดูนะครับ ประมาณครึ่งเซน หวีดูตัดดู เวลาหวีนะครับให้หวีนี่ขนานกับพื้นนะครับห้ามหวีเอียงไปด้านใด นะครับตัดผมด้านบนนะครับหวีห้ามเอียงไปด้านซ้ายด้านขวาวางหวีให้ขนานกับพื้น ดึงเส้นผมหรือยืดเส้นผมขึ้นมาตัดและนิ้วรองไว้ เมื่อได้ด้านใดหนึ่งแล้วกลับไปทำด้านตรงข้ามทำในลักษณะเดียวกันเอานิ้วแตะไว้นะครับ แล้วก็ให้ปลายซี่หวีเนี่ยเทียบเท่าแบบเก่าที่ตัดไปแล้วให้เราสังเกตยกซี่หวีมาเพื่อเรายกสูงกว่าผมก็จะไม่เท่ากัน ต้องยกให้พอดีพอหวีไปแล้วก็ยกให้พอดีนะครับ แล้วก็ตัดส่วนบน แล้วก็หวีซ้ำครั้งหนึ่งถ้าเกิดไม่เท่ากัน เมื่อตัดด้านบนเราต้องก้มดูหรือเอียงดูว่าเท่ากันไหม หรือมองในกระจกนะครับไม่เท่ากันให้เราปาดซ้ำ นี่เราจะได้ขั้นตอนที่ สองคือการตัดผมด้านบนให้ได้ประมาณครึ่งเซนใช้นิ้วนะครับรองไว้ครึ่งเซน นะโดยหวีเข้าไปจากด้านข้างซ้ายและขวา นิ้วรองไว้นี่เป็นจุดสำคัญเลยว่าความยาวขนาดไหน ต่อไปเราจะตัดขั้นตอนที่สามคือการลบเหลี่ยม ด้านข้างรอบศีรษะ โดยการตัดผมจากด้านบนลงมาด้านข้างให้รับกับแนวนวลที่เราตัดไปแล้วเราจะเห็นนะครับส่วนเกินก็คือเป็นเหลี่ยมหรือเป็นขอบรอบศีรษะเนี่ยพอเราได้ด้านบนกับได้ด้านข้างส่วนล่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นส่วนเกิน เราก็จะเอาส่วนเกินตรงนี้ออกมาไม่เกี่ยวกับด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นขั้นตอนที่4เราจะตัดขั้นตอนที่3โดยการหวี ขึ้นไปครับแล้วยืดเส้นผม ให้ปลายซี่หวีเนี่ยเทียบเท่าแบบด้านบน และให้สันหวีเอียงตามรูปศีรษะลงมา เอาหวีขึ้นไปแล้วก็หวีแล้วตัด หวีขึ้นไปแล้วก็เอียงนะครับอันดับที่2ไล่มา เรื่อยๆจนมาถึง ด้านข้าง เมื่อได้ด้านข้างเรียบร้อยแล้วเราก็ไปทางเหนือไปหูมาทางด้านหลังทำในลักษณะเดียวกันอีกนะครับหวีแล้วก็ยืดให้ส่วนปลายที่หวีเทียบเท่าด้านบน แล้วก็เอียงหวี ลงมาหาด้านข้าง ให้นิ้วแตะศีรษะไว้ หนา เราก็ได้ผมด้านข้าง เมื่อได้ผมด้านข้างแล้วเราก็จะไปตัดผมด้านหลัง นะแล้วไล่ไปด้านตรงข้าม ตัดผมด้านข้าง ทางด้านขวาได้แล้วเราก็จะตัดผมด้านหลัง ให้เอาส่วนยาวด้านบนเป็นเกณฑ์วัดกับส่วนด้านล่างเป็นเกณฑ์เราก็จะเห็นส่วนที่เราต้องตัดออกนะครับ เราจะเริ่มตัดผมด้านหลัง โดยการเอียงหวีแล้วก็ปาด นะครับ ด้านหลังนี่ให้เอาหวีแนบชิดติดศีรษะเลยนะครับ และเงยซี่หวีนิดหนึ่ง ให้หวีแนบชิด นักศึกษาก็จะเห็นเมื่อเราปาดแล้วก็จะมีรอยต่อระหว่าง ส่วนล่างกับตรงกลางที่เราตัดระหว่างตรงกลางที่เราตัดกับส่วนบน เดี๋ยวเราจะตัดส่วนบนให้เราดูก่อน ปาดก็ค่อยปาดไป ด้านหลังนี่เราวางหวีติดได้เลยนะครับแต่ให้ยกซี่หวีนิดหนึ่งเอาส่วนกลางตรงซี่หวีนี่ตัด แล้วก็ปาดมาทางด้านหลัง เวลาด้านหลังเราตัดต้องให้โค้งเป็นรูปตัวยู หรือรูปเกือกม้านะครับเราจะไปยืนทางด้านหน้าแล้วเราจะเห็น ให้เราให้สังเกตดูตรงไหนที่ยังมีรอย เป็นขอบหรือหนาอยู่ เราก็ทำการลองตัดได้เลยนะครับ เมื่อเราตัดจากขวาไปซ้ายเราก็เปลี่ยนมาตัดจากซ้ายไปขวาก็ได้นะครับ เมื่อเราตัดจากขวามาซ้ายเราก็เปลี่ยนจากซ้ายไปขวาก็ได้ ก็ทำในลักษณะเดียวกัน ใช้หวีใหญ่ลอง แล้วต้องเงยซี่หวีทุกครั้ง เมื่อเราได้ด้านหลังแล้ว นะครับเราก็จะมาตัดทางด้าน ข้างซ้ายหรือด้านที่เรายังไม่ได้ตัดแต่ง ก็ทำในลักษณะเดียวกันคือหวีผมจากด้านข้างขึ้นไปหาด้านบน แล้วก็ยกปลายซี่หวีให้เทียบเท่ากับแบบผมด้านบนและเอียงหวีตามรูปศีรษะ นะครับแล้วก็เอียงลงมา นิ้วต้องแตะศีรษะไว้ มันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทางเหนือไปหู เราสังเกตนะครับว่าตรงไหน ไม่เท่ากันหรือไม่กลม คือรับกันกับผมด้านข้าง นะทำการตกแต่ง ลบเหลี่ยมมันลบขอบด้านข้างรอบศีรษะได้แล้ว ก็คือขั้นตอนที่3ต่อไปขั้นตอนที่4ก็คือด้านหน้า ต้องการหน้ายาวขนาดไหนเมื่อเราหวีเข้าไปต้องการหน้ายาวให้ทำการยกหวีขึ้น ต้องการหน้าสั้นก็เอียงหวีตามรูปศีรษะ นะครับเราก็ถามลูกค้าต้องการหน้ายาวหรือหน้าสั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กโตก็พอดีนะครับเราก็จะยก ให้ขนานรับกับผมด้านบน นะครับไม่ยาวและไม่สั้นเกินไป โดยหวีผมจากด้านข้างขึ้นไปหาผมตรงส่วนตรงกลางแล้วก็ยกให้พอดีกับผมด้านบนที่เราตัดไปแล้ว นะครับผมก็จะออกมาเป็นพอดีนะครับ แล้วก็ค่อยๆเอียง หวีมาตามรูปศีรษะนะครับ ค่อยๆเอียงหวีมาตามรูปศีรษะ ไปเอียงให้มารับกับส่วนด้านข้าง เมื่อเสร็จด้านใดหนึ่งแล้วกลับไปตัดด้านตรงข้าม ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ โดยการ หวีผมไปหาผมส่วนกลางแล้วก็ให้ปลายหวีเทียบแล้วก็ตัดลงมานะครับหวีเข้าไป แล้วก็ยืดเส้นผมขึ้นมา เวลาหวีจะไปกดเพราะเรากดเส้นผมล้มแล้วตัดออกมาจะไม่เท่ากัน หวีแล้วก็ขยายให้เส้นผมนี่ขยายมาเต็มหน้าหวี แล้วเอียงมารับกับด้านข้าง ดูตรงไหนหนาก็ยังให้ยกขึ้นแล้วทำในลักษณะเดิมนะครับ ผมก็จะออกมาสั้นจะเท่ากัน แต่เราตัดด้านซ้ายเราจะไม่ถนัดให้เรากางนิ้วแล้วนิ้วแตะไว้ที่ศีรษะนะครับจะทำให้เรายกหวีได้ถนัด นะครับสังเกตดู เมื่อเราตัดผมทรงนักเรียนให้ตามแบบที่ต้องการแล้วคือด้านบนครึ่งเซนด้านหน้ายาวพอประมาณนะครับ นักศึกษาจะสังเกตดู เมื่อเราตัดแล้วจะเหลือขอบอยู่ด้านข้างรอบศีรษะเนี่ย จะมีขอบอยู่ หรือด้านบนเมื่อเราก้มดูแล้วสังเกตดูว่าตรงไหนไม่เท่ากันเดี๋ยวเราจะเก็บตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการเก็บขอบด้านข้างรอบศีรษะ โดยการใช้หวีเล็กแต่นักศึกษาสังเกตจะเห็น ให้ใช้ส่วนกลางของหวีเล็กเก็บก่อนนะครับ แล้วต้องเงยซี่หวีด้วยนะครับเงยซี่หวีเล็กน้อย นะ แต่ไม่เงยปุ๊บปัตเตอร์เลียนจะไปกินผมด้านบนจะทำให้เสีย ต้องเงยซี่หวีขึ้น เล็กน้อยแล้วใช้ส่วนกลางของหวีเก็บ ส่วนกลางของหวีเก็บ ตัดก็ดึงเส้นผมขึ้นมายืดขึ้นมา เมื่อใช้ส่วนกลางเก็บแล้วก็จะเหลือเล็กๆน้อยๆนี่ก็ใช้ส่วนปลายของหวีนะครับเก็บ อย่างนี้ ดึงเส้นผมนิดหนึ่งนะครับดึงแล้วสังเกตไหมครับดึง นิดเดียวจังหวะดึงนี่จะช้าๆแต่ถ้าจังหวะไวปุ๊บเราจะมองไม่ออกเลย นี่ค่อยดึงนิดหนึ่งเส้นผมจะตั้งขึ้นมา ทำให้เราเก็บ ผมส่วนที่เป็นขอบหรือเป็น ลายนะครับที่เราตัดไว้หน้า เมื่อได้ข้างแล้วก็หมุนไปด้านตรงด้านหลังนะครับก็ทำในลักษณะเดียวเราใช้กลางหวีเก็บก่อนนะครับ กลางหวีเก็บ กลางหวีเก็บ แต่กลางหวีเก็บไว้ยังเป็นขอบอยู่ นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ปลายหวีเก็บเหมือนเดิม ปลายหวีเก็บ มาด้าน หลังด้านตรงข้ามก็ใช้กลางหวีเก็บในลักษณะเดิม นะครับเห็นขอบไหมครับ ขอบยังอยู่นะครับ ใช้กลางหวีเก็บ ด้านตรงข้ามก็ทำในลักษณะเดียวกัน นะครับเห็นขอบไหมครับ เห็นขอบแล้วก็ใช้ส่วนกลางของหวี กลางของหวีนะครับ ถ้าว่าส่วนยังเห็นขอบน้อยก็ใช้ปลายหวีเล็กเก็บ เวลาเก็บเนี่ยอย่าไปกดแบตเตอรี่นะครับถ้าเรากดแบตเตอรี่เนี่ยผมจะแหว่งเลยนะครับให้แบตเตอรี่กินอยู่บนหวี ให้วางธรรมดาแบตเตอรี่นะครับเพราะแบตเตอรี่เดิน ทำงานอยู่แล้วแล้วก็วางธรรมดาไป ไม่ต้องไปกดไม่ต้องออกแรงกดนะครับวางธรรมดา เหมือนกับเราใส่ไม้ หรือใส่น้ำแข็งนะครับ เมื่อเช็คดูแล้วตัวไหนยังหนาอยู่เราก็ใช้กลางหวีเก็บ ตรงไหนเป็นขอบอยู่ เช็คดู ไหนเป็นขอบอยู่ เมื่อได้ด้านข้างรอบศีรษะเก็บขอบหมดแล้วนะครับ สังเกตดูเห็นไหม ไปเราก็จะไปตัดผมเช็คที่ด้านบน การเช็คผมด้านบนเนี่ยเช็คได้หลายวิธี โดยการใช้แป้งหรือใช้น้ำฉีดหรือเราก้มดู ว่าด้านบนเนี่ย กลมไหมครับเกินตามรูปศีรษะไหม ตอนเรายืนอยู่ปุ๊บเราก็เช็คในกระจกดูก็ได้ครับตรง ไหนไม่กลมกลืน เมื่อเราตัดผมแล้วเช็คดูแล้วกลมกลืนตามรูปศีรษะ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จครับในการตัดผมทรงนักเรียนแบบครึ่งเซน ทรงนักเรียนนะครับมาตรฐาน ก็คือด้านบนยาวประมาณครึ่งเซน ด้านข้าง จากขาว ถึงขวัญ นะครับไม่เลยขวัญถ้าเลยขวัญขึ้นไปก็ กลายเป็นทรงนักเรียนสั้นเกินไปนะครับส่วนด้านข้างก็จะอยู่พอดีหางคิ้วหรือเติมขมับนะครับเฉียงมาด้านหลัง ส่วนด้านหน้านี่จะสั้นหมด ด้านบนสั้นประมาณครึ่งเซนและความยาวนี้จะค่อยๆมาหาด้านหน้ายาวไปนะครับประมาณ 2-4 เซน นี่คือทรงนักเรียนมาตรฐานที่นิยมตัดกันทั่วไป แล้วเดี๋ยวนักศึกษาจะได้พบกับการตัดผมทรงรองหวีต่อไปนะครับ